ตำรวจแห่งชาติถ้าที่มันผิดพลาดนะในฐานะที่ผมเป็น ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเป็นหัวหน้าของตำรวจ อันนี้พี่ก็ต้องบอกว่าพี่ต้องขอโทษนะครับกับพี่น้องประชาชน หรือสังคมด้วยที่ยังมีเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ไปกระทำในสิ่งนี้ดังนั้นเราก็ต้องไปสอบให้ชัดเจนว่าการเขาทำอะไรมาบ้างนะครับแล้วก็คดีต่างๆเนี่ยเราจะย้อนหลังทั้งหมดที่มีสื่อมวลชนหรือพี่น้องสื่อมวลชนที่ให้ข้อมูลเข้ามาในทางสื่อโซเชียล ที่ว่ามีกลุ่มพวกกลุ่มเด็กชุดนี้ที่ไปก่อเหตุย้อนหลังก็ให้ย้อนหลังคดีทั้งหมดถ้ามี
อะไรคือปัจจัยทำให้ถึงขั้นคนระดับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติต้องยอมรับว่ายอมรับความผิดพลาดยอมรับการขอโทษ ตรงอันไหนที่มันเป็นหลักฐานที่ท่านถึงได้ขนาดต้องเอ่ยคำขอโทษ
คืออย่างน้อยหนึ่งแต่เรา การที่เราจะ ขอโทษสังคมอ่ะพี่ว่ามันไม่ได้ทำให้เราเสียเกียรติอะไรเลยนะครับแต่อย่างน้อยเนี่ยอันไหนที่เราดูแล้วก็พี่ก็พูดตั้งแต่วันแรกแล้วตัวพี่เองยังมีสงสัยอยู่เลยขนาดพี่เป็นผบ.ในเราทำงานสืบสวนมาเราก็ยังสงสัย
โดยเฉพาะไอ้ประเด็นเรื่องที่คลิปมันออกมาเมื่อวานเนี่ยดูแล้วมันฉาวโฉ่มากอ่ะไอ้เรื่องการสื่อสารระหว่างพันโทกับพันตรีตรงเนี้ยมัน่เป็นหลักฐานชัดเลยไหม
ใช กันอย่างนี้เสียงอ่ะเราต้องไปยังไงก็ต้องไปสอบเสียงอยู่เหมือนกันเสียงเนี่ยเดี๋ยวนี้มันก็ทำได้เราพี่ไม่ได้แก้ตัวนะ เราต้องเคลียร์คลิปเสียงให้เหมือนกันถ้าคลิปมีการพูดก็ต้องเอาเจ้าตัวมาสอบเพราะเขายืนยันว่าพี่ฟังคลิปก็คือว่าเขาก็บอกเลยว่าวันนี้นะเวลานี้เขาได้คุยเขาเป็นใครก็คุยก็ต้องเอามาสอบเดี๋ยวทางนี้แหละทางท่านรองธนาจะต้องไปทำความกระจ่างให้พี่ถึงทำให้มันชัดเจนมีคนรับผิดชอบชัดเจนได้ข้อมูลข่าวสารอะไรมาก็ต้อง มาตรวจสอบให้ชัดเจนก่อน